โอเคครับอ่ะและแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับก็คือ
ปันเองครับ
ปันก็คือเป็นรุ่นน้องตั้งแต่สมัยที่ผมอยู่ประถมเลยก็เจอกันบนรถตู้อะนะเพราะว่าโรงเรียนเรากับ
ใช่แล้ว
บ้านเราก็อยู่กันไกลการที่จะให้พ่อแม่ไปส่งทุกวันก็ลำบากเราเลยต้องมีการนั่งรถตู้รถประจำทางนะครับแล้วก็ก็เออเราก็เจอกันบนรถแล้วก็ได้ทำความรู้จักได้พูดคุยกันเยอะแยะมากมายแต่จบไปตอนป หกก็ไม่ได้คุยกันเลยแต่ตอนนี้ปันอยู่ม สี่ใช่ไหม
อืม
เป็นไงช่วงนี้ความรู้สึกที่เด่นที่สุด
ยังติดอยู่เด่นที่สุดตอนนี้คืออยากนอน
แล้วไงสนุกไหมช่วงนี้
ก็ใกล้จะสนุกแล้วแหละเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวปิดเทอมก็ไปทัศนศึกษาอืมโรงเรียนพาไปปีนัง
บีนังเลยเหรอ
คือเขาให้ทำทริปเองเลยอะให้ทำ plan เองเลยอะครูแค่จัดการเรื่องเอกสารให้อะกับให้คำแนะนำอะคือเพื่อนในห้องสิบหกคนต้องช่วยกันทำทริปเองหมดเลย
อันนี้คือเฉพาะห้องน้องไหมหรือว่าทั้งชั้น
มันก็ ใช่ใช่ใช่เฉพาะห้องผมเลยมันเป็นห้องศิลป์ไงมันมีห้องศิลป์ห้องเดียว
เชี่ยโคตรดีอ่ะแล้วจบจากที่นี่ไปอ่ะอยากไปไหนต่อ
ตอนแรกอ่ะคืออยากเรียนนิติพอขึ้นม สี่ มาเนี่ยมันมีรายวิชาสังคมเพิ่มเติมมาเรียนเกี่ยวกับกฎหมายเออผมเจอนะไปผมว่าไม่เอาดีกว่าว่ะแต่พ่อก็บอกว่าอยากให้เป็นอัยการด้วยผมก็แบบเอออะไรวะอัยการตอนแรกไม่รู้จักไป
อ่า อ่า
search อุ้ยน่าสนใจแต่ตอนนี้ไม่สนใจแล้วไม่เอาแล้ว
อืม แล้วตอนเนี้ยตอนนี้สนใจอะไร
ก็อยากเรียนภาษาไปก่อน
โอเคถึงไหนแล้วเมื่อกี้ชอบภาษาใช่ไหมอังกฤษ
ใช่แล้ว
อย่างเดียวเลยป่ะอังกฤษเลยเลย
อังกฤษ จีนก็ได้นะจริง
จบจากนี้ไปขึ้นมหาลัยต่อก็คือเรียนภาษาเลยใช่ไหม
น่าจะอย่างนั้นแหละพี่ที่คิดคิดไว้นะไม่ได้แบบเล็งเป็นการส่วนตัวเพราะแบบเคยถามคนแบบ
อืม อืมอืมอืม
ผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าแบบบางทีมันหางานยากด้วย
พ่อกับแม่อะพ่อกับแม่เขาว่าไงบ้าง
อืมไม่ไม่ได้อะไรเอาที่เราสนใจนี่แหละ
เคยคิดภาพตัวเองในอนาคตไปยังแบบว่ากูจะทำงานอะไรอยู่นะ
มันยังตันๆอยู่เนี่ย
อืมปันมีพี่น้องไหม
มีพี่คนหนึ่งใช่
ผู้หญิงผู้ชายอะ
พี่ผมผู้ชายผู้ชาย
ปัญญพัฒน์จันทร์ประทีปเออที่ดูที่ดูที่เสื้อ
ผมยังจำชื่อพี่ได้เลยศิลภพอะไรสักอย่างฮะ
ฮะผิดคนแล้ว
นามสกุลเกียรติเกียรติสักอย่างนั่นแหละ
ดาวิด เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
สมัยก่อนผมชอบชวนพี่คุยเรื่อง อาร์ โอ วี อะผมจำได้เลย
พี่ไม่ค่อยได้เล่นเกมเลยสมัยนี้
ผมก็ใช้ชีวิต ผมอยากรู้นะว่าตอนมมต้นพี่ไปไหน
พี่ไป โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นแหละแล้วก็เรียนที่นั่นสามปีแล้วก็พี่ก็มาต่อมสี่ที่ญี่ปุ่น
อยู่ญี่ อยู่อ๋อ
ยาวจนเนี้ยขึ้นปีหนึ่งมหาลัยที่นี่ละ
ญี่ปุ่น มหาลัยก็อยู่ญี่ปุ่น พี่ไม่เป็น homesick เหรอผมไปอยู่กรุงเทพสามวันนี่ผม homesick นี่คือ
ซิกมันซิกจนมันมันมันชินแล้วอะช่วงนี้ชอบทำอะไรที่สุด
มันไม่ซิกแล้ว ช่วงนี้เหรอ เล่นเกมเพื่อนช่วงนี้ไม่ทำอะไรละหนังสือยังไม่อ่านเลยแบบรอบนี้ผมแบบผมตกสองวิชาได้ไงไม่รู้แบบผมตกคณิตมันมีคณิตสองตัวใช่ไหมมันจะมีคณิตลายพื้นฐานกับเพิ่มเติม
อ่า
ผมตกเพิ่มเติมแล้วก็ตอนนี้ตกสังคมสังคมมันออกมันออกข่าวการเมืองคือครูเขาบอกแล้วแหละให้ไปตามข่าวการเมืองมาแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะออกลึกขนาดนั้นไอ้แพทองธารเนี่ยทำผิดมติที่เท่าไหร่
เออ <chuckles> โคตรลึกอะตอนนี้มีความรักเปล่า
เคยมีนะจริงถึงช่วงมสามใช่
ที่ผ่านมาเนี่ยนะเป็นรักแรกเลยไหมของชีวิต
เออไม่อะหลักแรกตอนปห้าแล้วก็มีช่วงประมาณมต้น
เฮ้ย หลายประสบการณ์จริงนะเนี่ย
อ๋อ เราก็ต้องมีกันบ้างไงไม่งั้นมันจะเหงาเกิน
<chuckles> คิดว่าตัวเองเป็นคนแบบ in love ไหม แบบว่าแบบถ้ารักแล้วคือรักเลย หรือว่าแบบ เออ ก็มีไปงั้น ๆ แหละ
อินออกไปทาง in love มากกว่านะถ้ามีเนี่ย เพราะนานๆทีเราจะมีไงเราไม่ได้แบบมีบ่อยเหมือนแบบบางคนคือแบบผมเห็นแบบแม่งเปลี่ยนทุกเดือนเลยโอเคจ้า
เฮ้ย ปันมีความฝันแบบว่า เอ่อ ชีวิตเนี้ย กูก่อนตายกูอยากทำอันนี้ให้ได้อะ มีไหม?
ตอนนี้แค่อยากได้คอมสักเครื่องที่มันแรงๆเล่นได้ทุกเกมตอนนี้คือความฝันอะตื้นๆของเด็กมปลาย
อืม
คือแค่นี้มันแบบมันยังไม่มีอะไรกับอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบผมชอบดูบอลใช่ไหมผมเล่นบอลไม่เก่งผมว่าผมมีความฝันว่าผมอยากเป็นนักบอลแบบถ้าชาติหน้ามีอะไรเงี้ยผมจะผมจะเล่นบอลตั้งแต่แบบอนุบาลเลยผมผมจะอยู่แต่กับลูกบอลผมจะนอนกินข้าวกับลูกบอลเลย
อือ ๆ ๆ อ๋อ คือเป็นความฝัน แต่ไม่ใช่ของชาตินี้ เป็นของชาติหน้าแทน
ไม่ใช่ของชาตินี้ชาติชาตินี้ไม่เอาแล้ว
<laughs> เฟี้ยวว่ะ พี่ไม่เคยได้ยินคำตอบนี้มาก่อนเลย พูดถึงตอนเนี้ยกับตอนที่เรายังสมัยเด็ก ๆ อะ ปันคิดว่าตัวเองมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง?
ผมก็พูดมากเหมือนเดิมนะผมพูดไวกว่าเดิมด้วยตอนเนี้ยคือผมรู้เหตุผลที่ผมพูดไวนะคือแบบผมเป็นคนที่ไม่อยากให้คนอื่นเข้าใจผิดตั้งแต่ตอนแรกอะว่าผมพูดอะไรอะคือผมต้องการแบบจะพูดให้เขาเข้าใจแบบทีเดียวจบไม่ใช่แบบผมพูดไปประโยคนึงเขาฮะขึ้นมาแล้วผมแบบรู้สึกว่าผมทำอะไรผิดหรือเปล่านะผมก็เลยแก้โดยการแบบแรปแม่งทีเดียวแบบให้เขาฟังทีเดียวแล้วเขาไม่ต้องตั้งคำถามอะไรเลย
อืม ๆ คิดว่าตัวเองแบบว่าอยากมีชีวิตอยู่ไปจนถึงตอนไหน?
ตอนที่ไม่อยากมีชีวิตแล้วอะ
เป็นคำตอบที่ดี
อยู่อยู่จนพออยู่จนพอใจอะไม่ไม่พอใจตอนไหนก็ไปเลยตอนนั้นอะจนกว่าเราจะแบบไม่ไม่มีภาระอะไรแล้วอะ
พูดถึงภาระ แสดงว่าแบบไม่อยากจะมีแบบว่ามีลูก อะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม?
ก็อยากมีนะเอาจริงผมอยากมีลูกสาวด้วยใช่
อ้าวเหรออยากเป็นคุณพ่อด้วย
มันเป็น feel ที่แบบอยากเลี้ยงเด็กอะตอนนี้ผมยังรู้สึกว่าผมอยากไป
เออ
คุยกับเด็กอนุบาลอยู่เลยบางทีน้องเขาน่ารักดีแต่มันทำให้เรานึกถึงตัวเองตอนเด็กๆแล้วแบบเออว่ะพอเข้าใจแบบมุมมองตัวเองไงเราเข้าใจมุมมองเขาไงว่าเขามองไงเราก็พอแบบมีความทรงจำว่าตอนนั้นเรามองยังไงอยู่พอเราตอนนี้แบบมาเปรียบเทียบกันว่ามันต่างยังไงผมก็เออมันก็แปลกดีเหมือนกัน
เออ ถ้าวันไหนลูกคลอดแล้วก็ทักมาหาพี่ บ้าง ถ้าสมมุติวันนั้นที่ปันมี มีลูกขึ้นมาแล้วอะ คิดว่าปันจะมีความคาดหวังอะไรในตัวลูกไหม?
นี่ผมก็ยังไม่คิดอะไรนะตอนเนี้ยแต่พอโตขึ้นน่าจะพอมีแบบเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เรารู้ว่าแบบทำแบบนี้ไม่ดีเราอาจจะต้องแบบสอนลูกไว้มั่งอยากได้ลูกสาวที่กล้าคุยกับผมเนี่ยแค่นั้นแหละไม่มีอะไรแล้วกล้าคุยแบบกล้าคุยเล่นกันเนี่ย
ถ้าแฟนอะ แฟน ชอบคนแบบไหน?
ไม่รู้ว่าจริงๆผมรู้สึกว่าผมก็ชอบไปเรื่อยอยู่นะแต่ผมแค่เห็นว่าเขาน่ารักเฉยๆอะก็ต้องคุยก่อนอะต้องได้ลองคุยสักทีต้องรอรู้นิสัยอะบางทีนิสัยบางคนก็มันก็เอาแต่ใจเกินเราก็ไม่ใช่พ่อเขาอะเราก็ตามเขาไม่ได้ทุกเรื่องอะจริงเพื่อนผมบางคนยังรู้จักพี่เลยละผมชอบเล่าเรื่องพี่ให้ฟังมีวันนึงที่เราเล่น อาร์ วี อะน้องพี่ชื่อปีเตอร์ใช่ไหมใช่วันนั้นเล่นกับพี่แล้วก็น้องที่ชื่อปีเตอร์ที่กระดิกหูได้อะพี่ผมบอกน้องพี่กระดิกหูได้อะโคตรมหัศจรรย์อะ
ปัน ความจำดีจังวะ
เออเดี๋ยวเล่าอีกเล่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือแบบอยู่บนรถใช่ไหมพี่จะนั่งแถวบางทีพี่ก็จะนั่งแถวกลางอะของพี่อยู่แบบกลางพิสดารอะของพี่ของพี่อะคือมันกลางแล้วมันแบบมันหันหลังมา
กางหันหลัง <laughs>
แล้วแล้วก็แล้วก็มีคนหนึ่งหันหน้าใครมันจัดที่นั่งพันนั้นวะแล้วทีนี้แบบไอ้เพลงอยากนอนกับเธออะไอ้ที่กลางคืนมันเหงาตอนเช้าก็ยังไม่นอนอะแล้วผมก็นั่งขำกับพี่อะเพราะพี่พูดแบบตัวอักษรเดียวทั้งเพลงอะแบบมังหมื่นมังเมาส์มังเมาส์มังไม่มอนอะแล้วผมก็นั่งขำพี่อยู่อะแล้วพี่แล้วพี่ก็ชอบเล่นต่อคำแบบอันนี้คืออะไรพอพอผมพูดว่ามันคืออันนี้แล้วพี่ก็จะถามอีกว่าและอันนี้คืออะไร
อา เออ อืมๆ <chuckles>
แบบมันต่อจากนั้นไปเรื่อยๆแล้วแบบพี่ถามว่าหมาคืออะไรอะแล้วผมตอบว่าสิ่งมีชีวิตอะแล้วพี่ก็ถามต่อว่าสิ่งมีชีวิตคืออะไรอะแล้วมันก็ไปกันเรื่อยๆอะ
เออ เออ <laughs> สวัสดีครับคุณทิก้า
จริง ทีก้านี่อุลตร้าแมนไหมพี่พี่รู้จักไหมอุลตร้าแมนทีก้า
รู้จัก ๆ ๆ ปีเตอร์อะแม่งชอบดูอุลตร้าแมน ตอนเด็กนะมันพิมพ์อุลตร้าแมนไม่เป็น มันต้องให้พี่อะพิมพ์ให้อยู่ ออ่าง สระอุ ลอลิง ปันเชื่อในเรื่องโลกหลังความตายเปล่า?
ก็เคยเชื่อนะพี่พี่ชอบเล่าให้ฟังตอนเด็กๆอ่ะผมกลัวนะเว้ยตอนนั้นอ่ะตอนนี้พี่ชอบเล่าเรื่องนรกให้ฟังอ่ะสาแถวบ้านครับ
พี่เคยเล่าด้วยเหรอ?
พี่เล่าพี่เล่าให้ผมฟังว่านรกเป็นยังไงผมว่าผมถามพี่ทุกอย่างอะพี่เล่าแบบโอ้นะเป็นอย่างนี้นะน้องนะคือนรกมันจะมีแบบมันจะเป็นอย่างนี้นะผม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 ก็แบบเปิดโลกจัดอะตอนนั้นอะ
<laughs> ไม่ ตอนนั้นพี่พี่ชอบเหมือนกันไง
ผมก็กลัวเหมือนกันนะ
แบบไอ้เชี่ย แม่งโคตรเป็นอะไรที่แบบโคตรแฟนทาซีอะ นรกอะ มันแบบว่าสนุกกว่าสวรรค์อีก พี่อยากตกนรกจริง ๆ เนี่ย แล้วอยากให้มีโลกหลังความตายไหม?
ก็อยากนะจริงอย่างน้อยเราก็ได้เกิดใหม่อะอยากเกิดใหม่แล้วแบบอยากใช้ชีวิตต่อเรื่อยๆรู้สึกใช้ชีวิตมันสนุกดี
ก็คือไม่อยากแบบตายปุ๊บแล้วจบ แต่ถ้าจะเกิด ก็คืออยากเกิดเป็นคนเหมือนเดิมใช่ไหม ไม่อยากเป็นสัตว์อื่น
ถ้าเป็นสัตว์แล้วมันจะเป็นตัวอะไรอะพี่
เออ เคยคิดไหมล่ะ ถ้าแบบต้องเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง อยากเป็นตัวอะไร?
พี่เคยเห็นไอ้นกอ้วนสีขาวๆของญี่ปุ่นไหมที่มันมีแค่ที่ฤดูหนาวอะแบบมันจะอ้วนมากเลยอะมันคือนกที่อ้วนที่สุดในโลกอะ
นกอะไรวะ? อ๋อ อ๋อ ๆเป็นนกจะได้โบยบิน
นกกีวีก็ได้เนี่ย อ้วนดินกกีวีก็อ้วนดิอยากมี feel เป็นตัวสิ่งมีชีวิตน้ำหนักเกิน
พูดเรื่องสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงไหมครับ เช่น แฟน วาซัน
พี่เคยมีสักคนไหมมา
ไม่ ไม่เคยๆ
จริงปะเนี่ย
ชีวิตนี้มีแต่ ถ้าคนที่ชอบเรา เราก็จะไม่ชอบเขา คนเราที่เราชอบเขา เขาก็จะไม่ชอบเรา แต่ปันโชคดีนะเนี่ยมีกี่คนแล้วนะ
พี่ดวงสวย
สาม แล้วใช่ไหม? การปรับตัวให้เข้ากับคนอื่นโดยละเลยความเป็นตัวเอง
ผมก็โง่ๆอยู่
แป๊บหนึ่งนะ <laughs> ช่วงนี้อะเป็นไรไม่รู้ที่สมาธิสั้น การปรับตัวให้เข้าคนอื่น โอเค
โดดเด่นโดยละเลยความเป็นตัวเอง
โดยละเลยความเป็นตัว เอง
กับการเป็นตัวเองโดยไม่สนใจคนอื่นอันนี้ก็เอาจริงสำหรับผมนะผมคิดว่ามันแล้วแต่เราเลยว่าเราเรา
อา
give a fuck แค่ไหนอะคือถ้าเราแบบ I don't give a fuck อะเราก็แบบเออช่างแม่มันเราอยากเป็นตัวของเราเองอะแต่ถ้าเราเป็นตัวของตัวเองแล้วเพื่อนไม่ชอบอะไรเงี้ยเราก็จะใช้ชีวิตลำบากนิดนึง
แต่พูดถึงอะ คือไม่ว่ายังไงเราจะเข้ากับใครสักคนอะ มันต้องลดความเป็นตัวเองอย่างน้อยสักนิดหนึ่งอะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ไม่ว่าจะคนที่เราสนิทมากสุด หรือว่าคนที่เรารัก คนที่เราแบบสบายใจ เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจที่สุดอะ เพราะทุกคนเองก็มีแบบมุมมืด ๆ ของตัวเองอะ มีความลับของตัวเองที่ไม่อยากบอก
ผมมี กรณีตัวอย่างด้วยจริงมันมีเด็กใหม่เป็นลูกครึ่งคือเขาจะมีความเป็นฝรั่งอ่ะมันจะมีความเป็นตัวของตัวเองอ่ะเหมือนเขาจะเป็นตัวของตัวเองมากเกินไปหน่อยอ่ะจนแบบจนเพื่อนเมินเขาอ่ะแบบเพื่อนในห้องเมินเขาเลยอ่ะแล้วมีวันหนึ่งแบบมันหนักถึงขั้นแบบเขากลับบ้านเพราะไม่ได้เขาป่วยแต่เขากลับบ้านเพราะเขาไม่ไหวแล้วอ่ะแบบไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนเขาเลยอ่ะแล้วเขาไปบอกครูหัวหน้าดับแล้วตอนแรกอ่ะเหมือนครูก็สังเกตแล้วแหละครูก็เลยถามไปตรงๆเลยว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเพื่อนใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าใช่ครับเขาก็พูดเหตุผลของเขามาเองนะคือเขารู้ตัวว่าเขาเป็นยังไง เขารู้ตัวว่าเขาแบบเขาขี้โม้เขาพูดแรงพูดบางทีเขาก็จะพูดอะไรที่มันตรงไปหน่อยอ่ะคือเขาแบบมีอะไรในหัวเขาพูดมาเลยอ่ะแล้วทีเนี้ยครูผมเรียกทั้งชั้นมาคุยอะผู้ชายทั้งชั้นอ่ะมาคุยเรื่องนี้เพื่อแบบเพื่อนคนเดียวอ่ะแล้วแบบทุกคนก็แบบทุกคนก็เข้าใจนะจริงจากวันนั้นอ่ะคือตอนแรกเขาพูดมึงกูกับผมอ่ะแล้วพอวันต่อมาเขามาปุ๊บอ่ะเขาเรียกผมเรานายเลยอ่ะเขาก็ดีขึ้นนะตอนนี้เขาดีขึ้นมากแล้วเขาไม่โม้เขาแบบเขาเงียบๆเขาเขารู้ว่าเพื่อนชอบแบบไหนเขารู้ว่าเขาแบบเพื่อนไม่ชอบแบบไหนเขาปรับตัวได้แล้วแต่เขายังเป็นตัวของตัวของเขาเองอยู่อะแต่ความรู้สึกผมนะผมรู้สึกว่ามันก็ทำได้นะถ้าจะแบบปรับตัวให้เข้าคนอื่นโดยที่ยังมีความเป็นตัวของตัวเองผมว่ามันก็ทำได้นะ
อะไรเงี้ย อืม พี่ยังจำเพลง เพลงโบนัสได้อยู่นะ ทุกวันนี้มันยังมีแบบที่ทุกตอนเช้า
ปรัชญา
เออ ยังพูดอยู่ไหม?
การศึกษาพัฒนาคนอยู่ทุกวันนะพี่แล้วตอนนั้นแบบจะมีค่านิยมที่พี่มัธยมมันจะพูดกันไวอะแล้วเด็กประถมมันพูดตามไม่ทันเราต้องพยายามปรับจังหวะให้เข้ากับพี่เขาอะแล้วกลายว่าแบบพอขึ้นมัธยมมาเราแรปใส่น้องเขาแบบการศึกษาพัฒนาคนคือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะค่านิยมบูรณะแบบมันมีแค่บูรณะจริงๆเนาะที่มันทำแบบเนี้ยมันไม่มีโรงเรียนอื่นทำกันนะเว้ย
เออ <chuckles> เออ มันก็จริงนะ
โรงเรียนโรงเรียนอะไรมันนั่งพูดนั่งพูดข้อคิดอะไรวะผมต้องพูดอัตลักษณ์โรงเรียนทุกวันอะอัตลักษณ์สุภาพชนคนเก่งอะไรไม่รู้ว่าแล้วประเด็นคือเขาจริงจังกับเรื่องนี้มากเลยนะพี่บูรณะ
แม่งแบบ <chuckles> ซึ่งเอาจริง ๆ มันไม่เวิร์กเลยนะ ครูเขาคงคิดว่าแบบพูดด้วยตัวเองทุกวันออกมาแล้วแบบนิสัยจะปรับไปตามที่ตัวเองพูด ซึ่งมันไม่ใช่อะ กรุ๊ปเลือดวันเกิด
น่าสนใจ
ไพ่ยิปซี การดูดวง สีที่ชอบ บ่งบอกความเป็นตัวเองได้จริงไหม?
ถ้าสีอะมันยังพอดูได้นะแต่ถ้าแบบไพ่ยิปซีเนี่ยผมว่ามันไม่น่าใช่อะอารมณ์เหมือนเราแบบจงเลือกการ์ดของเจ้ามาแล้วผมหยิบใบนี้มานี่แล้วเขาก็บอกอ๋อเราจะเป็นอย่างนี้นะบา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 แล้วถ้าสมมติแบบถ้าสมมติวันนั้นเราเราไม่ได้บังเอิญหยิบใบตรงกลางแต่เราดันไปเลือกใบซ้ายอะบุคลิกเราจะเปลี่ยนตามไพ่นั้นไปเลยเหรอวะใช่ไหม
เออ พูดถึงบูรณะ นึกถึงเรื่องนี้ออกเลย นี่ต้องบอกก่อนเลยชีวิตนี้พี่แม่งแบบเป็นอะไรไม่รู้กับ กับขี้ ๆ อะ ตอน ป. สอง อะ คือมันปวดมาตั้งแต่นั่งรถตู้มาแล้ว ถึงโรงเรียนก็เดินโซซัดโซเซ มันปวดท้องอะ แล้ว ป.
ใช่
สอง มันอยู่ชั้น สาม อะ พี่ต้องเดิน เออก็
ต้องเดินไถกำแพงไปเรื่อย
เถไถไปเรื่อย
แล้วโอ้
ๆ อะ เป็นหนังอินเดียอะ คิดภาพดิ
โห
โอ้ ถึงชั้น สาม มันนั่ง ที่นั่งได้ก็นั่ง อา ก็ยังไม่หาย ปกติมันควรจะหายไง ด้วยความที่ตอน ป. สอง อะ เป็นคนไม่ค่อยชอบเข้าห้องน้ำที่โรงเรียนด้วย ก็เลยชิบหายแล้ว ไม่ได้แล้ว กูต้องไปเข้าห้องน้ำแล้วจังหวะนี้ ตัดสินใจไปห้องน้ำครั้งแรกในชีวิต ไปถึงปุ๊บ มัน มัน มันคือมันเป็นเส้น มันเส้นตายมากอะ แบบรู้ไหมทำไมมันไม่ทันเพราะอะไรรู้ไหม ถอดเข็มขัดไม่เป็น <chuckles> แต่โชคดีที่มัน มัน มันยังเป็นก้อน ๆ มันยังอยู่ในกางเกงในด้วยไง ก็เลย เออ กลับไปห้องเรียนก็ได้ เพราะว่ามันออกมาแล้ว แต่ก็ยังถอดเข็มขัดไม่เป็นอะ นึกออกไหม เออ กลับมาเรียน โอ้โฮ นั่งยาวเลยอะ ถึงตอนเที่ยงเลยอะ แล้วกลิ่นมันเริ่มออกแล้วอะ ระหว่างที่เขากำลังแบบว่าตักอาหารเที่ยงให้ ให้ ให้เด็ก ๆ กันน่ะ ครูตักให้อะ ก็เลย <tsk> ตัดสินใจ ก็ไปบอกครูว่า "ครูครับ ผมคิดว่าผมน่าจะขี้ใส่ผ้านะครับ" แล้วก็หลังจากนั้นก็คือครูก็ต้องผ่านเราเข้ากระบวนการไปล้างตูด แล้วก็โทรเรียกพ่อแม่ให้แบบ เออ เนี่ยลูกชายของคุณขี้ใส่ผ้านะ เพราะว่าก็ไม่มีชุดด้วยไง แม่ก็ต้อง เออ โทรบอก เอ่อ คนขับรถตู้ให้เอาเสื้อส่งมาที่โรงเรียน แล้วก็ให้เปลี่ยนชุด แล้วเสื้อที่เอามาให้เปลี่ยน ก็คือเป็นเสื้อแบบลายแดง ๆ อะ จำไม่ได้แล้วอะ เป็นตัวการ์ตูนอะไรสักอย่างอะ ที่แบบเหมือน เหมือนชุดนอนอะ คิดภาพดิ แล้วคิดดูต่อหน้านักเรียน
<laughs>
สี่สิบ กว่าคนน่ะ โอ้โฮ โคตรอาย
คือมันคาอยู่ในอยู่นั้นเป็นวันเลยเหรอพี่
เป็นครึ่งวัน
โอ้ยตายแล้วขนลุก <laughs> เป็นก้อนๆคาอยู่ที่ก้นพี่เป็นเป็นครึ่งวันอะแล้วพี่ใจที่พี่จะลุกขึ้นไปจัดการมันพี่จะแบบ
ไม่ ไม่ คือนึกภาพเด็กคนหนึ่งที่มันแบบ introvert อะ เก็ตเปล่า แล้วตอนนั้นเป็นเด็กใหม่ด้วย ไม่ค่อยมีเพื่อน มันก็เขิน ๆ ไม่กล้าพูด ไม่กล้าระบายให้ใครฟังอะ ชิบหายแล้วกูก็ถอดเข็มขัดไม่เป็น ไอ้เหี้ยน่าอายอีก ขนาดขึ้น ป.
โคตรแย่อะ
สี่ แล้วแม่งยัง ยังมีคนมาทักอีก "เอ็งใช่ไหมที่ขี้แตกตอน ป. สอง"
ผมผมไม่มีความทรงจำช่วงประถมกับบัวนะเท่าไหร่มีมากสุดก็คือโดนครูพลอยสอนอังกฤษผมโดนแกเอาไม้บรรทัดตีไม้บรรทัดหักเลยอะ
เหรอ
ฟอบหักไปเลยอะไม้บรรทัดยางอะ
ยางด้วยนะ
โหดจัดอะแล้วก็จะมีไอ้ครูพละอีกคนอะชื่อครูก้อนอะเป็นผู้ชายสอนพละที่เตะบอลแรงๆอะแกตีทีนึงอะแบบผมรู้สึกว่าวันนั้นผมจะไม่มีชีวิตกลับไปหาแม่แน่ๆไม่ค่อยมีอะนะ
สมัยนี้ยังมีอยู่ไหม ลงโทษเรียนด้วยการตีอะ
มีแต่ลุกนั่งผมโดนครูภาษาไทยให้ลุกนั่งคือผมแค่ไม่ได้เอาอะไรสักอย่างไปแล้วแกก็ให้ผมลุกนั่งโง่ๆไป
อะ ปันก็เหนื่อยแล้วเนาะ ขอบคุณแล้วกันนะปันที่มาคุยด้วยกันในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังดูอยู่ในอนาคต ก็สำหรับ Can I Know You อี พี แรกก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ โอเค เพื่อที่น้องปันจะได้ไปนอน แล้วพรุ่งนี้ก็จะได้สอบได้ผ่านนะ อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะบ๊ายบาย